เอง
สวัสดีค่ะ ฉันอายุ 23 ปี ชื่อเฮอร์มิน
เธอดูเรียบร้อยมากเลยนะครับเอาถอดรองเท้าออกทำไมล่ะครับนั่นน่ะ ถอดทำไมครับ
โอ้
ถอดรองเท้าออกก่อนนะครับ
과연 어떠한 반전이 준비가 됐을까요?
ต้องไปดูกันว่าเธอจะทำอะไรนะครับ
ตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อน
ครับคงต้อง warm up กันเล็กน้อย
뭘 망설이나요? 그대 원하고 있죠. 눈앞에 있는 날 알아요. 그대 뭘 원하는지 뭘 기다리는지 그대여 이리 와요.
오빠 믿지? Let's go!
โอ้ท่าทางยังอายอยู่นะครับ
소년! <laughs> 남자로 태어났.
고마울 뿐이죠. 나 이제 그대 입맞춤을
남자다.
더 이상 소녀가 아니에요. 그대 더 이상
망설이지 내가 가 그대 기다렸어.
종일 내게 줘요. 그대 사랑을 느낄 수 있게 그대 기다리며 나 이제 눈을 감아요.
눈 떠지롱 Let's go!
ว้าว
ผมจำได้แล้ว จำได้แม่นเลย เธอเองที่ร้องว่าร้องเพลงพี่ชายอยู่ไหนร้องเพลงพี่ชายฟังหน่อยฮะ
나만 바라봐 바빠 그렇게 바빠
바쁘구나.
โอ้เป็นไปได้
ใช้เพลงผมแสดงอะไรแบบนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
คุณใช้เพลงของจองซอแสดงได้ไหมครับ
โอ้เศร้านะ
처럼 슬픈 노래를 이 순간 부를까?
부르지 마.
โอ้ มา รับไม่ทันคุณจองยอนทำหน้าตะลึงมากๆเลยนะครับ
เธอแสดงแบบนั้นได้ยังไงกันคะเนี่ย
แล้วสงสัยว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงครับ
คุณทำแบบนี้กับเพลงของปาร์คจองยอนได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
จะลองดูนะคะ
를 해야 하는지
모르는구나.
이건 꿈인 걸 알지만
개꿈 꿨구나. 개꿈 꿨구나.
นี่
จองยอนครับคุณลองบ้างสิครับคุณปาร์คจองยอนครับ
꿈인 걸 알지만
개꿈 꿨구나.
เก่ง
ตอนนั้นคุณจะแต่งงานใช่ไหมตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
ฉันควรแต่งงานค่ะ
ครับคุณบอกว่าคุณอยากเป็นดาวตลกหรือทำงานเป็นพิธีกรคุณกำลังเดินตามฝันคุณอยู่หรือเปล่าครับ
หลังจากที่ฉันมาออกรายการ Star King ฉันก็เซ็นสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ แล้วฉันก็ได้ไปถ่ายละครตลกด้วยค่ะ แต่ว่าช่วงที่ฉันแสดงถูกตัด
โอ้โห น่าสงสารนะครับถูกตัดซะแล้วครับเอางี้นะครับคุณลองทำแบบนี้ได้ไหมครับ ฉันไปถ่ายละครตลกมาแต่ว่าเซ็งสุดๆเลยช่วงฉันถูกตัดออกไปเราดูกันใหม่นะครับ
พี่โฮดงคะ
ครับ
ฉันไปแสดงละครตลกมาค่ะ
แล้วเป็นยังไงล่ะครับ
ฉันถูกตัดออก
ผมจะบอกใบให้นะครับอันนี้
ว่าไงว่าไงฮะ
ครับ อย่างนี้ฮะ บอกว่า
โอ้
ออกมาเลยครับ
โอ้ เย้ เป็นบุญวาสนาลูกในตา
ยังพลิ้วก็ยังพลิ้ว ครับหลังจากที่มาออกรายการของเรานี่คุณก็จะหาเวลาว่างไม่ค่อยได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฉันยุ่งมากเลยค่ะ ที่ยุ่งเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกนะคะฉันต้องคอยตอบคำถามผู้คนมากมายค่ะ
ครับทำไมวันนี้ต้องมีผ้าคลุมด้วยฮะ
คือไม่ค่อยดีเป็นหวัดอยากทำอะไรใหม่ๆ ตอนที่มาออกรายการคราวนั้นฉันจริงจังมากนะคะแต่ไม่รู้ว่าทำไมฉันทำให้ทุกคนหัวเราะกันหมดเลยค่ะฉันก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันตลกนะต้องขำอะไรกันนักกันหนาไม่ทราบกันเนี่ย ผู้คนเดินมาทักฉันตามถนนแล้วก็ทำแบบนี้แล้วค่ะดู สั่นกันใหญ่แล้วค่ะ
แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยคือว่าคนที่มาแข่งในรายการคือแม่หนูน้อยไม่ใช่เหรอครับ
คือวันนี้ฉันจะร้องเพลงให้ฟัง ฉันจะร้องเพลงของคิมชูจาชื่อเกาะแสนเหงาให้ฟังนะคะมันเหงามากค่ะ
เกาะแสนเหงาครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เหงา
จริงๆครับ
เริ่มเหงาแล้วฮะ
술
ดูแกหน่อยเถอะ
บอกแล้วตรงแนวเลย
เฮลมีอายไปเลยนะคะเนี่ย
เป็นคลื่นหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะไปจัดบนกับน้องช้างเมื่อกี้นะฮะ
จะเป็นญาติกัน
โอ้ย
จบจน
ได้
เยี่ยม
หายเหงาเลยครับ
เสียงไม่ค่อยดีเสียงแห้ง
ผมชอบตอนที่เธอร้องว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ มันเข้ากับเพลงมากเลยตอนนี้เลื้อยอย่างนี้นะครับ
ดีครับดี
ใช่ครับ
ชอบจริงๆครับแม่ พระอาทิตย์ขึ้น
โอ้ ขึ้นเต็มที่เลย
โอ้
เยี่ยมมาก
ครับสุดยอด
ฉันเต้นกับเพลงแดนซ์ได้นะคะ
จะเต้นกับเพลงอะไรล่ะครับคุณ
ร้องเพลงของโบอาได้
โบอาเลยครับ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง
ยังจะเต้นอีกเลย
แถมหลายเพลงเลยครับ
ทั้งเต้นทั้งร้อง
นานๆมาทีครับ ให้โอกาสกันหน่อย
รู้ทุกคนชอบค่ะ
그대를 바라본 그 모습, 그녀가 바라본 내 모습, 내 머리를 그대 버리고 그대의 손
ยังไงฮะ
หลับฝันดีครับ
어린 사랑이라고 해도
ตอนนี้สวยสุดเลยครับ
ไม่เห็นหน้า
โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ
ไปทางอาหรับนะครับ
เวลาที่คุณออกมาเต้นแบบนี้แล้วก็มาออกรายการทีวีด้วยครอบครัวคุณนี่เขาคิดยังไงคะ
ฉันไม่ห่วงเรื่องนั้นค่ะ
อ้าวทำไมเหรอคะ
ฉันยังโสด
ไม่สนนะครับ
มากกว่า50 ปี50 กว่าๆแล้วค่ะ
โอ้ สหายยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้เดียวกันครับ
ตอนนี้แม่ฉันอยู่โรงพยาบาลค่ะ ฉันก็เลยมีหน้าที่ต้องดูแลท่าน ฉันก็มีพี่ชายพี่สาวด้วย ตอนนี้ฉันกำลังหาแฟนอยู่นะคะ มีใครจะมาเป็นแฟนฉันบ้างคะไหมเนี่ยนะฉันยังโสดอยู่นะคะ
อย่าได้มองมาทางนี้
ทำไมยังโสดอยู่ล่ะคุณ
คุณอย่าประกาศหาคู่ทางรายการของเราเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
งั้นฉันเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะมารู้จักกันหน่อยสิคะมา
โอ้โห
ตรงนี้เลยนะ
เชิญชวนเหลือเกิน
ผมขอเสนออะไรหน่อยครับเราน่าจะให้เฮอร์